สวัสดีค่ะพบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะกับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะก็ได้มีเพื่อนๆนะคะขอมาว่าขอสูตรไล่แมลงแบบง่ายๆไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะยายแมวก็จัดให้นะคะเดี๋ยวเราไปดูวัสดุกันเลยค่ะ ค่ะถ้าไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะต้องเป็นตัวนี้เลยค่ะ เคยใช้น้ำส้มนะคะในการไล่และกำจัดมดแมลงต่างๆนะคะแต่ว่าเราก็ต้องซื้อต้องหานะคะสำหรับน้ำส้มนะคะแต่ว่าน้ำส้มแบบนี้นะคะน้ำส้มที่แถมมากับก๋วยเตี๋ยวหรือว่า อาหารประเภทใดประเภทหนึ่งนะคะที่มีน้ำส้มปรากฏว่าเราไม่ได้กินนะคะเราก็จะเก็บไว้นะคะเพราะตัวนี้นะคะสามารถนำมาไล่และกำจัดแมลงโดยที่เราไม่ต้องลงทุนเลยนะคะเห็นไหมคะ วิธีนี้นะคะเป็นวิธีง่ายๆไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะตามคำเรียกร้องนะคะง่ายไหมคะไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำนะคะว่าเราจะทำยังไงกับเจ้าน้ำส้ม2ตัวนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะหลังจากที่เรามีน้ำส้มแล้วนะคะเห็นไหมคะข้างในก็จะมีเปลือกมีพริกมี กระเทียมนะคะด้านในนะคะตัวนี้นะคะสามารถไล่และก็กำจัดแมลงได้นะคะมีทั้งความเผ็ดร้อนความร้อนแรงหรือแม้กระทั่งกลิ่นของน้ำส้มนะคะที่แมลงไม่ชอบนะคะได้หมดเลยนะคะสำหรับน้ำส้มในเครื่องปรุงนะคะวิธีการนะคะเห็นไหมคะด้านในจะมีเปลือกพริกเปลือกกระเทียมนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องกรองก่อนนะคะ แล้วอีกอย่างนะคะในน้ำส้ม1ถุงนะคะต่อน้ำเปล่านะคะ1ลิตรก็พอนะคะนี่ค่ะน้ำเปล่า1ลิตรเราจะเตรียมมาเลยนะคะแล้วเราจะใช้น้ำส้มเพียงแค่ถุงเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นซองแบบนี้หรือแบบนี้นะคะก็ใช้เพียงแค่ถุงเดียวนะคะใช้น้อยนะคะประหยัดเห็นไหมคะไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะแล้วก็ได้ผลอีกต่างหากนะคะ ใส่ไปเลยค่ะผ่านตัวกรองนะคะเห็นไหมคะเพียงแค่นี้นะคะก็สามารถไล่และกำจัดแมลงได้แล้วนะคะแต่เราจะใช้ตัวช่วยอีกตัวนะคะตัวช่วยอีกตัวเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะค่ะและตัวช่วยนะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะน้ำยาล้างจานค่ะไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนนะคะใช้ได้หมดนะคะตัวนี้จะเป็นตัวช่วยนะคะไปจับแมลงนะคะแมลงก็จะตายสนิทเลยนะคะถ้ามากัดกินพืชผักของเรานะคะเราก็จะใช้น้ำยาล้างจานนะคะแค่1ช้อนชานะคะใส่ไปเลยค่ะ กะเอาได้นะคะแค่1ช้อนชานะคะ ค่ะหลังจากที่เราผสมกันแล้วเราก็จะเขย่าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะง่ายไหมคะประหยัดไหมคะง่ายมากประหยัดมากด้วยนะคะแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะพร้อมแล้วสำหรับน้ำยาไล่แมลงกำจัดแมลงสุดประหยัดไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะแล้วก็ทำง่ายใช้ง่ายนะคะหลังจากนี้เราก็จะนำไปฉีดพ่นไล่และก็กำจัดแมลงนะคะการฉีดพ่นและไล่กำจัดแมลงนั้นเราต้องทำอยู่เป็นประจำหรือว่าอย่างสม่ำเสมอนะคะอย่างตัวนี้นะคะเราก็จะฉีดพ่นทุกๆสัปดาห์นะคะเพื่อกำจัดแล้วก็ไล่แมลงให้ไปให้ไกลจากพืชผักของเรานะคะว่าแล้วเดี๋ยวเราไปฉีดพ่นกันค่ะ ค่ะสำหรับการฉีดพ่นนะคะเราจะฉีดพ่นคุมให้ทั่วๆต้นเลยนะคะ เห็นไหมคะพืชผักของเราก็จะงามนะคะป้องกันและไล่กำจัดแมลงให้กับเขานะคะรับรองนะคะพืชผักของเราก็จะงามแล้วก็ได้เก็บรับประทานนะคะ การฉีดพ่นนะคะไม่เป็นอันตรายนะคะสำหรับตัวนี้นะคะหลังจากฉีดพ่นแล้วเราสามารถเก็บไปกินไปรับประทานได้นะคะเพียงแต่ว่าแค่นำไปล้างนะคะ ไม่เป็นอันตรายทั้งคนแล้วก็สัตว์หรือว่า ต่อพืชผักเองนะคะฉีดพ่นไปทั่วๆนะคะเห็นไหมคะงามมากเลยนะคะสำหรับผักนะคะ เห็นไหมคะผักงามมากเลยนะคะดูแลป้องกันให้เขานะคะเขาก็จะงามสวยแบบนี้นะคะ ค่ะสำหรับไม้ดอกไม้ประดับเราก็สามารถฉีดพ่นได้นะคะฉีดไปให้ทั่วๆต้นเลยค่ะ กับการไล่และกำจัดแมลงแบบง่ายๆไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยสูตรนี้นะคะสูตรน้ำส้มหรือเครื่องปรุงนะคะที่ได้มาฟรีๆนะคะถ้าเพื่อนๆนะคะ มีข้อสงสัยหรือว่ามีคำแนะนำนะคะก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้นำไปทำก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะช่วงนี้นะคะอากาศแปรปรวนมากเลยนะคะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ